ฟรี อย่างมานิสัยเพอแต่เนอ หาหูคิงป่าเลอ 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 ป่าเตอ หาบายาคือคิงไปวอกใส่เขาคือตัวเก่านั้นสร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีของลูกปอใจ หาขอฮือยิงโจกดี นาเปื้อน เออ หาหูคิงป่าเลอ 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 ป่าเตอโซโล่ ถึงวันไปหลอกจุเขา ว่าตัวเก่านั้นเป็นคนดีสปาลีสอบกินของฟรี อย่างมานิสัยเพอแต่เนอ หาหูคิงป่าเลอ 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 ป่าเตอ หาบายาคือคิงไปวอกใส่ไผ่คือตัวเก่านั้นสาความดี เพื่อศักดิ์ศรีของลูกปอใจ หาขอฮือคิงโจกดี นาเปื้อน เออ หาหูคิงป่าเลอ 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 ป่าเตอ ฮูเขาฮูเฮานะครับนะ อัน ที่จริงฮาวคิงเปอร์เลอร์นี่เฮามันจะเพลงนี้มันจะเป็นเรื่องของ เป็นศิลปวัฒนธรรมนะครับนะการวอกการกั้งเนี่ยนะครับนะฮะการจุคันนี้มันเป็นเปิ้นฮ้องว่ามันเป็นกลยุทธ์เป็นวาทะนะครับนะเฮาคนเมืองเนี่ยเฮาควรจะมีการอนุรักษ์นะครับการวอกการขี้จุอย่างนี้นะครับ
อี เออ เออ
อ่าไอ้อย่างเนี้ยนะครับนะควรจะมีการอนุรักษ์เพราะว่าเป็นศิลปวัฒนธรรมอย่างหนึ่งเป็นวาทะในการโต้ตอบแต่ว่า แต่ก็บดีเอาไปใจนักลำไปนะครับนะครับ
พี่อาจารย์อันอย่างผมนี่ต้องอนุรักษ์
อันนี้
วอกอะนะ
อันนี้อันนี้ อันมือกีตาร์นี่มันวอกกอมนะครับ
อ่ะวอกก้อม
วอกกอมนี่อนุรักษ์เอาไว้เพราะว่า
มันเป็นจะได้
บาวอกบาสุดบาวอกหลวงนะครับถ้ายังอันนี้กำลัง
อี
มือซ้ายเขานี่นะมิสเตอร์เจมเนี่ยนะอันนี้อันนี้เป็นห้องว่า
เกิมก็
เกิมอยู่
เอาเกิมอีก
เออเกิมอยู่บ่าวอกหมอกหมอกเกิงเกิงนะครับนะเป็นห้องว่าเกิมกำปอนะครับเป็นกำปอเพลงล้านนาอะคูสติกโฟกนะครับเนื้อหาจะเป็นเรื่องของ วรรณกรรมล้านนาเป็นเรื่องของวิถีแสดงถึงวิถีชีวิตนะครับนะฮะถึงวิถีชีวิตธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็จะแฝงไปด้วยปรัชญานะครับในเพลงบางเพลงอย่างกี้นะฮาวูคิงเปเลอร์เนี่ยก็แฝงในเรื่องของปรัชญานะครับในเรื่องของการคบเปื้อนมิตรแก้วสหายคำอย่างนี้นะครับในชุด ต่อไปนะชุดที่สี่นะครับเพลงนี้มาจากฮาวคิงเปเลอร์ลองมาเป็นซับปะรี่ก่อนหรอ นะครับคำว่าซับปะรี่นี่ บางคนก็บอกว่าตอแหล ตอแหลนี่มันเฮงไปนะอาจารย์เอ
เอาเอาแบบงามๆด้วย
เอาบอกงามๆหน่อยก็กำเมืองเขานี่มัน คำภาษาเมืองของเขาเนี่ยเป็นวรรณกรรมที่นุ่มนวล
อืม
นะครับอ่อนโยนสับปะรี่
อ๋อ
มาถึงกับตอแหลนะ
ซับลีนี่นะภาษาฝรั่งเนาะ
อ่ะนะครับ ล้านนาอะคูสติกโฟกจะเป็นเพลงที่เนื้อหาเป็นกำเมืองแต่ว่า ท่วงทำนองจะเป็นแบบสากล international หน่อยนะครับจะเป็นออกแบบฝรั่งหน่อยนะครับนะ
น่าต้องได้อู้ภาษาอังกฤษมาเลยนะ
สับปะรีเนอะ สัปปาลี สัปปาลี สัปปาลีคนวอกนัก สัปปาลี สัปปาลี สัปปาลีคนวอกนัก ถึงวันไปแอวจูเขา ว่าตัวเก่านั้นเป็นคนหลวก เซ่อเซ่อซาซา มามองไปอู้คิง แต่นั้นเตอเป็นคนวอกนัก เออสัปปาลี สัปปาลี สัปปาลีคนวอกนัก บางวัน อูดีใส่เขา แปลงตัวเก่าคือพอมาดูดี เซอร์เวอร์เบอร์เซอร์ มาแปลงหน้าเงา แต่จริงนั้นเป็นคนวอกกอม โอ้สัปปาลี สัปปาลี สัปปาลีคนวอกนัก บางเตืออูโวใส่เขา แปลงตัวเก่าคือพอดูดี เงอะเงอะงะงะ มาแปลงหน้าตายปีนปอกปีนแปกสาลิดอย่างวอกเออสัปปาลี
ซัฟฟารี
สัปปาล
ซัฟฟารี
ี สัปปาลีคนวอกนัก วันวันปังเกยใส่เขา คิดว่าตัวเก่านั้นเป็นคนดัง เซอเซอซาซา มาแปลงหน้าตา มาพอน้ำปืนเป็นคนสัปปาลี เออสัปปาลี สัปปาลี สัปปาลีคนบอกนัก ถึงวันไปเกยใส่เขา คิดว่าตัวเก่านั้นเป็นคนดัง ซื่อซื่อซาซา มาแบ่งหน้าตา ปินปอกปินแป๊กสาลิดอย่างวอ เออสัปปาลี
ซัปปะรี
สัปปาล
ซัปปะรี
ี สัปปาลีคนวอกนัก บางเตืออูโวใส่เขา แป้งตัวเก่า พอดูดี เงอะเงอะงะงะ มาแบ่งหน้าตา มาปอกเป็นตักสาลิดอย่างวอ สัปปาลี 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 คนบอกนัก หาหูคิงปะเลอะแล้วก็มาติดตามไปด้วยซับปะลี่ในปอละย่างเลยนะครับนะฮะเขาจะบอกอู้ต่อละนะครับนะฮะก็ฟังกัน เพื่อเป็นการ สืบสานบำรุงรักษา สุมาเถอะครับรักษาในเรื่องของดนตรี
อ๋อ
นะครับดนตรีโฟกเนี่ยนะครับนะฮะโฟกซองแต่ของเขานี่เป็นแบบ อะคูสติกเนาะอาจารย์เอเนาะ
แม่น
ครับ ในเรื่องของการ ที่ว่ามิตรฮักแฟนเพลงหรือว่าคนจะไปฟัง อย่างนี้นะก็ขอฝากเอาไว้นะครับถ้าเฮาบ่มีเหมือนกำเมืองนะครับถ้าเฮาบ่มี ไผ่อู้เมืองเนี่ยนะครับนะแหมน้อยก็บ่มีใครอู้เมืองกันละนะครับบ้านเมืองเฮาก็จะอู้กับภาษากลางภาษาไทยกันนะครับลูกหลานเฮาก็ควรจะอู้ภาษาวรรณกรรมล้านนา
แม่นละ
กำเมืองเรามีความม่วนมีความไพเราะสง่างามเป็นสง่ามีศักดิ์ศรีนะครับเหมือนกับเพลงของเรานะครับ พี่อ้ายจรัญมโนเพชรนะครับป้อครูบุญศรีรัตนังป้อครูสมบูรณ์บุญยโรจน์นะครับนะซึ่งเปิ้นก็ทำดนตรีที่เป็นตัวอย่างคือกับโฟกซองกับเมืองล้านนาของเราเอาไว้อยู่แล้วนะครับล้านนาอะคูสติกโฟล์คของเราก็มีการสืบฮีตสานฮอยต่อในเรื่องของเพลงโฟกนะครับนะฮะอาจารย์เอมี่อย่างพ่องได้อู้พ่อง
ก็ของเขานี่ถ้าจะเป็นรุ่นที่จะต้องเอ่อสตาร์ทไว้เนาะ
ใจครับ
มันมันบ่ค่อยมีวงเนี่ยแบบ
ครับ
กำเมืองบ่ค่อยมีละโหดหายไปเนาะ
ครับอาจารย์เอแมลงเพลงนะครับท่านก็สืบสานเป็นคนทำเพลงนะครับเป็นคนโปรดิวเซอร์ให้กับศิลปินล้านนาหลายๆท่านนะครับถึงวันนี้ท่านก็บ่ได้อยู่อย่างเฮานะครับบ่ได้อยู่ดีกินดีอย่างเฮานะครับ
อ้าว อ้าว
อยู่บนดอยนะครับนะฮะเพราะว่าชุดใหม่ของพวกนี้จะออกอะไรอย่างแล้วครับ
อ่าอ่า music
ดน ครับ
is love no no ภาษาอังกฤษขนาดนี้
ดนตรี is love ก็ทำเกี่ยวกับดนตรีอ่ะโฆษณาอย่าหน่อยอ่ะ
เออเป็นเพลงแบบผ่อนคลายเนาะฟังเราจะเห็นดอยเห็นวิวเห็นสายน้ำประมาณนั้นนะ
ครับอันนี้ก็ลองฟังใน YouTube ในได้นะเพื่อกำลังจะออกนะครับอ่ะเราฟังล้านนาอะคูสติกโฟกต่อไปนะครับตะกี้นี้สัปปะรีเพลงที่เราจะฟังบรรเลงต่อไปนี้ก็คือคนขี้เพียกนะครับคนขี้เพียกนี่อยู่ไหนมันก็ตึงเพียกเปิ้นนะครับนะ
กำลังละ เออ
มันตึงบอกว่าไอ้ยังมันตึงบดีสักอย่างอะนะครับนะ
เออ
อ่าขนาดเปิ้นงามมันก็ยังว่าบ่างามอยู่นะครับนะอ่าเปิ้นตึงบอกว่าคนขี้เพียกมันอยู่ที่ไหนมันก็เพียกแต่ว่ามันก็เป็นศาสตร์และศิลป์นะครับเป็นศิลปวัฒนธรรมเหมือนกันนะครับถ้าบ่มีคนขี้แซวไม่มีคนขี้เพียกมันรสชาติความเป็นคนการอู้สนทนาก็จะกร่อยจะบ่ม่วน
เออ ใจใจ
อ่านะมันก็จะมีการเลิบ
เนี่ยนะคนนั่งตั้งหน้าเนี่ยขี้เพียก
<laughs> ศิลปินเอกตะเกียงนี่เป็นอ่าเป็นศิลปินที่เดินสายมาข้ามบอร์ดในเวทีนะเดินสายไฟ <laughs> คนขี้เพียกนะครับคนขี้เพียกคนขี้เพียกบ่าวขี้จุเป็นบ่าวเมืองแป้บ่าวขี้ขาเป็นบ่าวพาเยาบ่าวขี้จมเปิ้นอยู่เมืองนาบ่าวอูโวมาตา งเจียงไฮ้บ่าวขี้จิ เป็นคนละปูน บ่าวอูเอ็นเป็นบ่าวลำปางบ่าวลูกควายเปิ้นอยู่แม่ห้องสอนบ่าวอูหลวัก เป็นบ่าวเจียงใหม่ คนขี้เพียก คนขี้เพียก สาวขี้สวก เป็นสาวเมืองแปรสาวขี้ให้เป็นสาวพาเยา สาวขี้ขาเปิ้นอยู่เมืองนานสาวขี้อ่อนมาตางเจียงไฮ้สาวขี้อายเป็นคนลาปูนสาวขี้งอนเป็นสาวลำปางสาวขี้คนเปิ้นอยู่แม่ห้องสอนสาวสาลิด เป็นสาวเจียงใหม่ คนขี้เพียก คนขี้เพียก สาวขี้สวก เป็นสาวเมืองแปร สาวขี้ให้เป็นสาวพาเยา สาวขี้ขาเปิ้นอยู่เมืองนานสาวขี้อ่อนมาต่างเจียงไฮ้สาวขี้อายเป็นคนลาปูน สาวขี้งอนเป็นสาวลำปางสาวขี้คนเปิ้นอยู่แม่ห้องสอนสาวสาลิด เป็นสาวเจียงใหม่ คนขี้เพียก คนขี้เพียก ค ขี้เพียก เล่นคอนเสิร์ตสายพุทธทุกครั้งเลยนะครับนะฮะ อ่า ก็คนขี้เพียกนะครับบ่ได้ว่าสาวล้านนาเป็นสาวที่น่าฮักนะครับเป็นสาวที่เปิ้นบอกว่ามีความสุภาพอ่อนโยนนะครับไปตังใดนะครับนะ อ่า หันน้องอ้อมละนะครับนะ <laughs> น้องอ้อมรัตนังนะครับยินดีนะครับนะอ่า ครับอีกห้านาทีเนาะ รวดเลยเนอะ
เดี๋ยวกี้ว่าเองก็สาวอย่างเงี้ย พะเยามันเป็นจะได้ก็
สาวพาเยานี่เป็นสาวที่เป็นบอกว่าอย่างอ๋อในเนื้อเพลง
เอ๊ะเดี๋ยวผมก็
สาวขี้ให้
ที่ให้อีก
อ่าสาวเจียงไม้นี่เป็นสาวสลิดแต่ว่าสลิดแบบคลาสสิกอะนะครับนะ
นี่
<laughs> เปิ่นงามเห็นในรูปแบบของเปิ่นแฮมสองเพลงเนาะ
เออ
โอเค อ่ะแฮมสองเพลงนะครับ อ่าเราจะเอาเพลงแบบ ฮักสาวแม่ห้างเมาสาวแม่เฮือนหนึ่งเพลงนะครับนะฮะใน บอสโนวานะครับแล้วก็ติดตามด้วย บ้านให้ห้อมดอยในสไตล์คันทรีเนาะสองเพลงนะครับ อายเป็นบ่าวมาเมิน ไปตั้งใดสาวเปิ้นบาเลียวพอ อยู่มาถึงวันมันก็ง่อมก็เหงา อย่าจะได้ใครได้เมียสักคน เป็นคนวาสนาบอดี ตัวอายนี้เป็นคนหักแต่ อายเป็นคนบาลอ แต่หักเมาแม่หางแดง อีน้องคำลาเป็นสาวแม่หา บ้านอยู่ป่าสร้างเมืองลำพูน อีน้องบัวเกียงเป็นสาวแม่เฮือนพอถึงวันอย่างมางาแต่ว่า ส่วนตัวอายนี้จะเนี่ยจะได้บ่ฮู้จะเลือกเอาภายดีหา ปาโทมันตึงงามตึงกู หานี่มาเฮ้ยจะเนี่ยจะได้ อีน้องคำลาเป็นสาวแม่หางบ้านอยู่ป่าสร้างเมืองละปู อีน้องบัวเกียงเป็นสาวแม่เฮือนพอถึงวันอย่างมางามแต่ว่า ส่วนตัวอายนี้จะเนี่ยจะได้บ่ฮู้จะเลือกเอาไผ่ดีหา ปัดโทมันตึงงามตึงกู หานี่มาเฮ้ยเนี่ยจะได้ ก็บ่ฮู้เนี่ยจะได้นะครับก็จดมันตึงกู้นะครับ ฮักสาวแม่ห้างเมาสาวแม่เฮือนนะครับนะ ก่อนที่เขาจะจากลากันในวันนี้นะครับรู้สึกว่าวันที่สิบหรือว่าวันที่สิบสองนะครับ วันที่สิบสองปะกันสามโมงสี่โมงแรงที่เวทีนี่แหมเตื้อหนึ่งนะครับนะฮะสำหรับ เพลงบทเพลงล้านนาอะคูสติกโฟล์คนะครับขอฝากไว้ในอ้อมอกนะครับมิตรฮักแฟนเพลงนะครับท่านสามารถฮับชมฮับฟังใน YouTube ได้นะครับนะพิมพ์คำว่าสล่าบุญรัตน์ ณ วิชัยล้านนาอะคูสติกโฟล์คนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ทำเพลงขึ้นมาเป็นสี่อัลบั้มแล้วนะครับนะ ซึ่งทั้งสี่อัลบั้มนะครับโปรดิวเซอร์นะครับหรือว่าคนทำดนตรีให้กับสล่าบุญรัตน์นะครับ ขอปรบมือกับมือโซโล่นะครับคือท่านอาจารย์เอแมลงเพลงนะครับนะฮะคนนี้ทำเพลงให้ตั้งแต่อัลบั้มชุดที่หนึ่งถึงชุดที่สี่นะครับนะฮะท่านที่สองนะครับหัวลีจักนะครับนี่กำเมืองบนห้องหัวลีจักเนาะนะครับฝรั่งบนแอคคอร์เดียนนะครับลุงหนวดณรงค์ฤทธิ์นะครับแห่งเจ้าของ คุยลมเหนือ โฆษณาไปแล้วเนอะอันที่สามอันที่สามอันดับที่สามนะครับอันนี้เป็นบ่าวน้อยที่แก่ที่สุดในวงนะครับนะ เจมนะครับน้องเจมนะครับนะฮะจากวงภูกูเก่านะครับนะเราจะขอลาใน ที่จริงเพลงเรามีสี่อัลบั้มก่อนถ้าเล่นก็พอคืนหุ่งนะครับนะฮะวันที่สิบเรามาดูมาฟังแฮมนะครับ ในสไตล์คันทรีนะครับบ้านให้ห้อมดอย เป็นการอนุรักษ์รักษาการท่องเที่ยวเมืองเจียงใหม่แอลดอยอ่างขางดอยอินทนนท์ ดอยสปะสเปดนะครับนะฮะลองฟังดูนะครับ เมื่อตาวันแรงลาลับขอบฟ้า หมู่มวลนกกาเฮินบินสู่หา เจ้าให้เจ้านาจูงควายปีกบา ก่อกองเฟืองดังไฟไล่ยุง เมื่อแรงคำลงล้อมวงกินข้าว ปออุ้ยแม่เท่าปากันม่วนใจ พอถึงยามดึกซาจิลาควา มวนกันสะเลาในยามค่ำคืน ธรรมชาติในยามหน้า หนาว สายหมอกเนมหนาวปัดผ่านหอมดอย แหมบ่เมินตะวันละฟ้าป่ายดอย เมฆหมอกเมยฟ้านครล้านนา พอถึงเมื่อเจ้ายามมืดสลัว อีน้องสาวน้อยนึ่งเข้าเป่าไฟ พอได้เวลาดียามแดดขวา ปากันกินข้าวง่ายเตียวแอวลายดอก ไอ้คนเดียว ธรรมชาติในยามนานหนาว สายหมอกเหน็บหนาวปัดผ่านหอมดอก แฮมบ่เมินตะวันละฟ้าป่ายดอก เมฆหมอกเมยฟ้านครล้านนา พอถึงเมื่อเจ้ายามมืดสลัว อีน้องสาวน้อยนึ่งเข้าเป่าไฟ พอได้เวลาดียามแดดฟ้า ปาการกินข้าวง่ายเตียวเอวลายดอก ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  สิบนิ้ววันนี้ขอลาก่อนนะครับนะฮะยินดีครับ
ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้านักนะเจ้าม่วนงานกันมาตลอดเอ่อหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยเนี่ยเจ้า